นานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้กลิ่นเขม่าวดินปืน เฮ้ย เหมือนผมได้กลิ่นเขม่าวดินปืน ใช่แล้วครับ คลิปนี้มีเขม่าวดินปืนมาแน่นอน ในที่สุดบ้านเราก็โดน raid เวลาประมาณตี 2
วันนี้ปูปันเหรอมาแล้ว
เฮ้ยมันยิงบ้านเลยว่ะ
เย้ย
โอ้ยเหี้ยตัดหมดแล้ว
โอ้แม่ง
พี่รอซิล
ฟักไอ้เหี้ย
สับปะรดไอ้เหี้ย
ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยสามารถติดตมอะไรนะติดตามภายในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสนุกเผ็ดร้อนมันดราม่ามีทุกเรื่องราวเลยและนี่เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับ48 ชั่วโมงที่แล้วผมจะแนะนำตัวละครกันหน่อยดีกว่า รอบนี้เรามาเป็นชาวแก๊งสเตอร์กันเริ่มด้วยคนแรกครับหัวหน้าทัพนายโปเตโต้เซเว่นผมจะเปลี่ยนชื่อบ่อยมากนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าอาหลีเยอะนิดหนึ่งคนที่2ครับนักบินของผมเองปลักกี้คนต่อไปนี่ขาดไม่ได้เลยครับซาโบวันทูปั้นหัวตายนึงต้องยกให้คนนี้เลยครับคนต่อไปครับนักฟาร์มระดับ1ของ clan แฟรงกี้และคนสุดท้ายของ clan ครับขาดไม่ได้เลยน็อตลาเชลมือสร้างบ้านอันดับ1ของ clan ที่เหลือก็ไม่ได้เอาขึ้นครับมีน้องสปอนกี้แล้วก็น้องชิบหายแล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้ามาเล่นนะครับอย่างอีลิกก็มีนะครับเล่นคนละบ้านกันก็ไม่ค่อยได้อยู่ในคลิปก็เลยไม่ค่อยเอาขึ้นจริงๆขี้เกียจทำ character นั่นแหละครับผม
พวกมัน เอา
ธนูมีธนูตัวนี้มีธนูตัวนี้มีธนู
ไป ไป พี่เล่นไปพี่เล่นไป ขับไปเลย ไอ้แค่มีคนหนีเลย
ผมกดดูแผนที่ครับเราจะสร้างบ้านที่ไหนกันดีผมตัดสินใจสร้างตรงที่ R8 R9 นั่นแหละจุดยุทธศาสตร์ดีมากครับ military มีเครื่องย่อยแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพอผมมาอยู่ตรงพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยมันดันมีคนขี่ม้ามามีนักยิงธนูคือมันเยอะมากครับ 3-4 คนและตอนนั้นผมว่าถ้าผมตั้งนี้ผมแตกแน่นอนผมจึงทำการย้ายถิ่นฐานครับจริงๆเราไม่ตั้งถิ่นฐานหรอกครับแค่ตั้งที่ทำเลใหม่ตรง R5 พอเรามีที่อยู่ที่ดีแล้วใช่ไหมล่ะครับแผนต่อไปของเราที่เราจะเล่นก็คือเราจะไล่เพื่อนบ้านแถวนั้นให้หมดเลยเริ่มจากบ้านข้างๆก่อนเลยครับมันดันทำโครงประตูเป็นไม้เปาะผมก็เลยเข้าไปฆ่ามันแล้วก็เอาของมันมายึดบิวเป็นบิวตัวเองเลยฮะของมีนิดหน่อยหลังต่อมาก็คือเป็นหลังแถวที่ผมจะตั้งนั่นแหละฮะก็มาไล่ฆ่ายับเลย
ไอ้คิมเก็บของมึง
โอ้ย
ไว้
แต่หลังนี้เราเหมือนจะไล่ไม่ไปครับเราขุดกำแพงแตกเราทำอะไรไม่ได้เลยแต่เราไม่ได้บิ้วเขาครับแต่เราเฝ้าจนแบบเขาน่าจะย้ายไปสร้างที่อื่นแล้วแหละก็เลยตกลงกันไป oil rig ครับ
ใครมีลูก double ขอหน่อย
เรามาฟังมาที่ oil rig เนี่ยครับไม่มีการ์ดเลยนะแล้วก็มาฟาร์มแค่ล่า bot เพื่อจะเอาผ้าเอากระสุนปืนแล้วก็ขับกลับบ้านไปปกติแต่ระหว่างที่เราขับกลับบ้านเนี่ยครับมันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังมาปลูกอยู่บนภูเขาบ้านเราทีนี้พวกเราอ่ะมีแค่ธนูครับไม่มีอะไรเลยบ้านเรา no gun พวกมันมีปืนใช้แล้วครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านวิ่งมาจากมิลลิหรือเปล่ามาปลูกใหม่ตัวผมเนี่ยที่เพิ่งกลับมาจาก oil rig เนี่ยก็เอาของไปเก็บบ้านแล้วก็วิ่งขึ้นมาดูเลยครับว่ามันเป็นบ้านหลังไหนเราจะได้เฝ้าระวังก่อนแล้วก็ไม่ไปหาเรื่องมันเพราะตอนนี้บ้านเรายังไม่ค่อยพร้อม ใครเห็นก็ว่าตายครับแต่ซูมไปไม่ยังเดินสลอนปอนแปนเลยครับน่าจะเหลือประมาณ3ตอนนั้นผมลืมเช็ค combat แล้วผมก็มาทำบ้านต่อครับอัพบ้านทำฟาร์มแล้วก็รอไปเคาน์เตอร์ oil rig
ไม่ได้นะ ก็กระสุนไปสัก stack หนึ่งก็อีก stack
ทอมสัน
ใส่เลยเวลาคำสั่งเอง
ได้บ้านทำละ
ยังอยู่คนเดียวเองอะนะ
ได้
แล้วฮอบินกลับมาแล้วเหรอ
มันไปยังไงวะ
เดี๋ยวมันจะลงมายังไงก็ต้องรอเพื่อนมารับอย่างเงี้ยเหรอ
พี่น็อตไปเลยมันหมอกลงเดี๋ยวผม
รอเพื่อนลงเลย
ใช่เพื่อน
ไปซัดเอง
อ่ะจริงเราฆ่ามันได้นะ
แค่ก็โดดลงไปแล้วให้เพื่อนชุบอ่ะมันจะไม่ตาย
มาพี่น็อต
ไม่แต่บอร์ดข้างล่างยังอยู่เต็มอยู่เลยเพื่อนจะต้องบินฮอรอน้ำมันหมดพอดี
ผมไปรอตัวประจุบพี่น็อตไปส่งผมหน่อย
แล้วพวกเราขี่เรือไปเลยวะ
ขี่เรือไปเลย
แล้วอยู่สูงอยู่ต่ำไม่รู้เนี่ย
ไปเหรอ
ขึ้นไปเห็นจุ๊บจุ๊บป่ะเห็นจุ๊บจุ๊บป่ะ
แต่มันหมอกมันมองไม่เห็นเลยนะ
ขึ้นอีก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 
นี่มาบ้านเรือนะ นี่มาบ้านเรือนะ ใครอยู่บ้านเรือเพื่อนปะ
ใช่
มันอยู่ประจุบประจุบ
ไม่พอไม่ใหญ่ไปผมว่ามันเล็กไป
อย่าไปอยู่บนยอดเลยพี่กลมๆอ่ะ
ผมว่ามันเล็กไปเรือใหญ่มันวนไม่พอ
ถ้าโดนอยู่น่ะน้องดองแดงดองอยู่น่ะ
ยิงได้ปะ
ยิง
ยิงแล้วยิงเลยยิงเลย
มันไม่เห็นพี่มันอ่ะ มันต้องโดดมันต้องโดด
สามนัดสามนัดเจ็บ
ไปฟังเอาเรือไปเลย
นะ
ตาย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 เลย
สวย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 
พี่น็อตส่งผมข้างบน
สตาร์ทเรือเลยสตาร์ทเรือเลย
ได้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 
ฮอบินมาแน่
พี่อยู่บน
โดด รอดไปน่ะ
รอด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 โอ้โหยาอย่างเยอะพี่น็อต
ไป ไปกัน
กลัวความสูงกลัวความสูง
ไปกัน เว้ยตกใจเฮีย โอ้
โอ้
โซกู
โอ้ so good แน่นอนนะครับเราเป็นแก๊งสเตอร์ oil แล้วไม่ทำอะไรเลยครับนั่งส่องคอมพิวเตอร์รอคนมาฟาร์ม oil แล้วเราก็จะไปฆ่า
ไอ้ด่านฟ้า
อ๋อมันอยู่
มันไม่มีจุ๊บจุ๊บนะพี่อเล็กอะ
ไม่มีจุ๊บจุ๊บพี่น็อตไปด่วนเลยพี่น็อตไป
ใช่มันมีแต่ลานอะมีแต่ลานจอดอะ
ด่วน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  let's go
ต้องให้เรือเข้าก่อนมั้งผมว่าให้เรือเราเข้าก่อน
พวกผมมาเคาน์เตอร์ oil rig นั่งฮอมากันเสร็จสับเลยเตรียมฆ่าเลยแต่เราไม่ต้องลงมือเลยฮะมันโดนบอทฆ่าตายกันหมดก็ทีนี้ชิลเลยรอกล่องอย่างเดียว โอ้โหโคตรกาก
โซแบ
ไฟนี้ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเราเสียนะครับเสียอะไรครับเสียน้ำมันขับมาเอาของไงล่ะฮะ
แต่บ้านเราใหญ่จริงว่ะ
ทุกคนก้มหน้าก้มตาฟาร์มอยู่ไม่ได้สังเกตอะไรแต่ผมกดแผนที่เห็นเนี่ยมีคนมา oil rig ครับมันมาได้ยังไงครับเป็นสถานที่ที่เราจะต้องคุมพื้นที่ตรงนี้แต่ถ้าว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ได้น่าหมูเหมือนรอบก่อนแล้วนะครับเพราะน้องผมส่องกล้องดูเนี่ยมันมีชุดเต็มมาเลยครับแล้วก็เลยวางแผนกันไปโอเคไป
ไอตัวนี้ตัวหนึ่งตรงการ์ดบนการ์ดแดงตัวหนึ่งแล้วก็
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
เคนเหลืองเคนเหลืองเคนเหลืองตัวหนึ่งนี่เคนเหลืองเห็นปะ
ก็เป็นอะไรตายเลย
แล้วคนนั่งเรือมีปะแก๊งขับเรือ
มี
เราแบ่งกันรอบนี้ครับผมกับปักเนี่ยจะไปฮอครับให้น้องปักไปส่งฮอส่วนที่เหลือเนี่ยนั่งเรือมาผมบอกว่าผมไฟคนเดียวไม่ไหวแน่นอน
ยัง
ยังเหร
ใครได้ดูหน่อย
ขับเร็วๆเลย มันอยู่ข้างล่างไอ้นี่กันเลยมันกำลังยังไม่สนใจ เร็วๆเลย
บ้านเรือใหญ่มี
โฉบโฉบ
เกตครับ
เอาโลเกตมาด้วยก็ได้พี่
โลเกตมี250อยู่ผม
เอาพอ
ไม่เห็นแล้วที่เอเค เอเค
พี่ได้พี่รอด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 
เอเคเอาไหนเอเคเอาไหน
มีกลับเลยกลับเลย
ใช่ขับขึ้นเรือเลยพลทหารน่ะขึ้นเรือรอเลย
มันเจ็บมากคือรีบ
เรา บุ่งจากบ้านแล้วปะล่ะ
มาได้มาได้มาได้ตอนนี้ไอ้บุ๋งเก็บไว้กันบ้านมาได้ตอนนี้พี่อยู่ข้างบน
โอเค มันลงไปอยู่ชั้นข้างล่างหมดเลยเนาะพี่เนาะไม่ได้อยู่ข้างบน
แล้ว
มีใครดูกล้องป่ะผมจะได้
เรียบร้อยครับผมแตกผมโดน L9 หัวจริงหัวทีเดียวตายเลยครับสองชื่อแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งไหน
เจ้าเข้าว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ย ทำไมไม่นิ่ง
มา
มันวิ่งอยู่ข้างบน
ยิงขึ้นยิงปะ
สวย
พออ่ะมันจะพอเหรอ
ผ
เพื่อน
ม
มันไม่ยิงว่ะ
หน่วยทางน้ำผมล่อไปหลายศพเลยครับพอผมมาเติมอีกทีนึงอ่ะเหลืออยู่ตัวเดียวครับตัวสุดท้ายเลยอยู่ในห้องการ์ดแดงและมันถือบุ๋งด้วย
มันอยู่ตรงกลางบาร์บีคิว
เล่นนะเขาเล่นพี่
สามนัดสามนัดเจ็บมาก
ไปยันดัน
เฮ้ยมันบุกไอ้เหี้ยมัน
ค่อย
มันบุ๋งมันบุ๋งมัน
บุกมันบุก
ๆมันบุกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
บุ๋งมันบุ๋ง
เจนนะ ต้องเอาไอ้วันมาว่ะขี่เรือกลับไปเอาไอ้วันได้เหรอวะ
โดนไปอีกสองโดนอีกสองตัวในโดนอีกสอง
กำบุก ไม่ต้องรอมันกำยาต้องรอมันกำยา
มันเหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วทีนี้น้องๆผมก็ยึกยักยึกยักผมก็รอไม่ไหวครับไม่มีใครชาร์จสักทีผมเลยตัดสินใจชาร์จแม่งเลยครับ
เข้าไปเลย
กระบุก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 
เฮ้ยกระบุก
รอไอ้บัก
โอ้ยชัดกันว่ะ
โอเคผมแตกเรียบร้อยครับผมทำหน้าที่ตัวแทงที่ดีแล้วครับแล้วน้องก็จัดการเคลียร์อะไรเรียบร้อยเสร็จผมมาเกิดบ้านใช่ไหมทีนี้ฮอน้องผมมาน้องปักรอบแรกที่ขับมารับผมอะฮอมันแตกไปแล้วครับเพราะว่าน้ำมันหมดก็ระเบิดลงทะเลไปและทีนี้เราโชคดีนะครับที่เราได้ฮอฟรีมาจากแก๊งชุดเหลืองชุดแรกเนี่ยทำให้ผมมีฮอใช้ไปต่อ
เคนแดงมันมีเซมิอะเสียงเซมิล่าสุดอะลองขึ้นเบื่อมีศพคนนอนตาย
เตมี่อยู่กับผม
ไม่ศพอยากเห็นศพตัวเซมิอะ
คุณแปด น่าจะชุดกำลังสีชุดกำลังสีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เนี่ยอยู่เนี้ย
ไม่มันไม่ชุกกำลังสีพี่
มีศพปะ
เฮ้ยมีฮอใหญ่ไป
ใช่เหรอ
เออ
บุ้งขอบุ้งได้ขอบุ้งได้ขอบุ้งได้ใครมีเอเคปะ
ดวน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 ฮอใหญ่มา เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้งานเข้าแล้วครับคือน้องซาโบเนี่ยตามผมเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็โดนบุงอัดหน้าตายนะฮะทีนี้กำลังรบที่อยู่ที่นู่นนะมีประมาณ 2-3 คนและผมไม่รู้ว่าฮอใหญ่มันชุดเต็มหรือเปล่า
เต็มเลยเต็มเลยเป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบ
มันติดเลยว่าตฟ้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
สองสองตายสองตายสอง
ตายตาย
เยอะตายเลยพี่ผมฆ่าสองตัวสองตัว
รอดูรอลงให้อยู่รอลงให้อยู่หลบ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 รอดูลงให้อยู่ ลงแล้วลงแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงมาแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวใช่ตัวใช่
พี่ดำมาเกิดทั้งหมดแล้วไม่เก็บศพ
เฮ้ย
ฟังผมตายเยอะตายเยอะ
ได้พี่ดำ
ตายเยอะ
เหลือ
สู้
ตายเยอะ
สองเหลือสามเหลือสาม
ฆ่าสามตัวพี่สามตาย
ขึ้นได้ปะ
เหลือสาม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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่นำพี่นำ
เดี๋ยวผมนำ
เหลือสามเหลือสามจอด
ไป
สาม
ฮอจอดได้เลยฮอจอดได้เลยฮอ
ยิงฟรียิงฟรี
เหลือ
จอดได้เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สามตัวข้างบนพี่เหลือสามตัว
สวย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 
แต่บนนอนเลยพี่ดำจอดได้พี่ด
ลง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 
โอ้ยจะตายจะตาย
ำหลังอสี่ตัวหลังอสามตัวสามตัว
เฮ้ยมัน
โอ้ยเฮีย
พี่เพื่อน
พี่ดิ่งเลยนะเฟรมไป
เหลือสองเหลือสองแล้ว
สวยสวยเอี้ย
ยึดผู้หายผู้หาย
ตาย
ไปเยอะไปเยอะ
ผมดูให้
ดึงดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
มันตายหมดตายหมดตายหมดหมด
หมดปะ
ตายหมดตายหมด
แล้วหมดแล้ว
สวยสวยสวย
ตายหมด
ดึงหน่อยพี่ก้าวดึงหน่อย
สวยสวยเก็บของ
ตายหมดตายหมด
พี่ก้าวดึงหน่อยพี่ก้าวดึงหน่อย
เจอข้าวบอมอีเดี๋ยวพี่ข้าวบอมตายหมดเลย
ไอ้เหี้ย
พี่
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยโดนไฟเผาตาย
ขับออกตาย
เออรีบขนรีบขนนี่ตายหมดตายหมด AK ฟรี AK ฟรี
รีบผลรีบผลรับเพื่อนรับเพื่อน รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน
ไม่มีแล้วหมดแล้วหอหมดแล้วผมรออยู่บ้าน
เอาฮอแตกสองลำเลยเหรอ
หมดแล้วพี่ทำแล้ว แตกหมด
หอแตกเลย
เราใช้ฮอถึง2ลำในการไฟครั้งนี้เลยนะครับและผมเสียดายคือน้องๆที่ยิงกันเนี่ยมันไม่ได้อัดคลิปไม่งั้นผมมีคลิปให้ดูแล้วโอ้โห
ตอนนี้มันโกรธแล้วมั้งไอ้เชี่ย เจ็บแม่
แม่งนะบอกเรื่องหาบ้านเราอ่ะ
แล้วคือแบบมากเว้ย
What the fuck โอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ตัวจมโยนอยู่
อู้ AK ชุดเต็ม
ใช่เหรอ
เออ
ไอเคในตัวมันเลยนะพี่หรืออะไร
AK หัวหายเลย
ไอ้ยพี่ยิงตัวถูกได้ยิงได้เคชุดเต็มอ่ะ
น่าจะเหลืออีกศพหนึ่งนะครับนี่ไงผมเจอแล้วอยู่กลางทะเลน้องปักยิงตายระหว่างขับฮอเลยน่าจะเป็นคนขับ
อยู่ตรงไอ้
ไอตัวนี้ปืนตกน้ำวะ น่าจะซีมิไม่ก็ AK
ตัวไกลอะเหรอ
ตัวหัวหมา
ไม่น่าจะ AK หรอกมั้ง
รับกันอันนี้อ่ะพี่ดาม เราเรือนู้นฮะ
ผมจะขี่ไปฟาร์ม
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหว่ายไปเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวขึ้นมานี่ไงขับให้
ผมจะเอา
อะไรนะพี่
เออไอเคว่าแต่ฟัก
ตายผมก็เลยเข้าไปยิงไอเค
มันกระสุนไฟมันกระสุนไฟยิงผมเลยอ่ะ
กว่าจะถึงบ้านเนี่ยรอดไปซ้ำมืดเลยไม่ใช่เราแบบรูทของนานนะเรือแม่งติดครับไม่สามารถเอาเรือเข้าบ้านจอดเรือได้ก็ เหตุการณ์ต่อมาครับเป็นการระเบิดบ้านหลังแรกพวกผมกำลังจะไปฟาร์ม military กันเนี่ยแหละทีนี้มันติดอยู่ตรงที่ว่าผมมาช้าเพราะผมจัดของหรือเตรียมอะไรสักอย่างเนี่ยและผมก็เดินมายิงตัวเปล่าตายและทีนี้เหมือนเป็นเพื่อนมันที่อยู่บนบ้านครับและเพื่อนมันก็โกรธผมฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่บนบ้านครับฆ่าผมตายผมเลยโกรธเพราะผมโกรธผมก็เตรียมระเบิดครับรออะไรผมกลับบ้านมาครับระเบิดเรียบร้อยครับหลังจากเราฟาร์ม military เสร็จแล้วก็เลือกที่จะระเบิดบ้านหลังนี้บ้านมันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ3คนแต่นี่ไม่ใช่ story หลักมันเป็น story ระหว่างทางที่ผมได้เจอ story หลักเนี่ยผมจะมุ่งเน้นไปที่ oil เลยฮะแต่ทีเนี้ยบ้านมันมาดันมาแบบมันมีเรื่องราวให้เกิดระเบิดผมก็ไม่อยากจัดทิ้งส่วนเรื่องเต็มๆจะเป็นยังไงก็ดูตามที่ Twitch TV ได้นะครับผมก็ได้บิวมาแหละของไม่ค่อยมีอะไรครับตัดภาพมาที่ออยต่อดีกว่าตอนนี้มันมีฮออยู่ที่นู่น 3-4 ลำฮอใหญ่ลำหนึ่งคือมันมีเยอะมากใกล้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 ที่ลำจบเลย
โชบเลยนะโชบเลยนะ
จบเลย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 
พี่
แตก
แตกสวยสวยสวย
สองลำเลยแตกสองลำเลยก็แตก
เฮ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายมีพวกที่เหลือระวังระวังระวัง
ผมกลับบ้านเอาบ้องมาเก็บก่อนครับเตรียมไปไฟต่อตอนนี้คือที่ออยลิกนี่โคตรเดือดลุกเป็นไฟน้องผมเติมกันยับยับขับพอบินโฉบเฉี่ยว
เฮ้ยมันมีฮอยกระลำถ้ามันเข้า
ฮอเล็กเหรอ
ไม่พอมันขึ้นปุ๊บพี่ก็ยิงหัวแม่งเลย
เออพอมันกำลังจะขึ้นอ่ะอีลิกยิงซัดมันขับอ่ะให้ฮอมันกระเด้งอ่ะ มันไฟคอกอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาหัวไฮชาร์จเลย ผมเปลี่ยนปืนจาก MP5 เป็น AK ครับระหว่างนั้นคือน้องที่ไปเติมทางเครื่องบินคือซาโบเนี่ยก็ได้แตกทีละคน2คนเพราะมันมีคนเยอะมากที่นั่นแต่ปัญหาของเราจริงๆคือมันมีคนอยู่บนลูกตุ้มเนี่ยผมเรียกมันว่าจุ๊บจุ๊บและผมก็จะกระโดดไปฆ่ามันผมนั้นกระโดดพลาดครับตกลงมาตายทำให้ไฟนั้นนี่แม่งแบบเสียไปหมดทุกอย่างเลยครับและเรากว่าจะเติมไปอีกรอบนึงนะครับน้องที่ขับฮอก็ตายอีกนะครับเหลือฮอลำเดียวก็ส่งกันช้าเลยคือกว่าเราจะไปถึงเนี่ยเหตุการณ์ก็ซาแล้วครับแต่ผมก็ต้องมาดูครับเผื่อมีของเหลือๆอยู่
เลนะ
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ไปไหนวะ
แอบท่อปะ มันอยู่ข้างบนแล้วน่ะ
แม่งก็ต้องอยู่แบบมันไม่กล้า
เฮ้ยศพอีลิกยังอยู่ชุดเต็ม
ใช่หรอ
ใช่ ผมได้ชุดเต็มน้องอิลิกมาผมไม่แน่ใจว่าน้องอิลิกตายยังไงแต่น่าจะโดนมันยิงตายเนี่ยแหละผมก็สงสัยว่าตอนเนี้ยมันกลับไปทำไมเพราะว่ากล่องมันยังไม่เปิด50 วิ น้องเฟยเอานี่ไป
ออกมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายปะ
มาตายมาตายมันยังไม่ลงยังไม่ลง
กระโดดกระโดด
ตายมาตายมาตาย
ตาย
ฮะ
จำดาวเลย
เนี่ยตายอยู่ในที่หลังหัวพี่ทามเนี่ย มันโดดลงมา
โนเอลพวกมัน
ฮอนบินอยู่นะฮอนบินเอ๋ออยู่มันจะบินกลับมา
มันทำอะไรไม่ได้มันตัวเดียวนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ทอมสันโคตรกากเลย
โอ้
มาใครเสร็จแล้วโดดลงมาหาผมคนนึงพาไปบนเรือจะได้หนีเลยเดี๋ยวมันเอาฮอมาแน่ผมว่า
MP5 ปะ
สัตว์
เฮ้ย
นี่ไง
อยู่ไอพี่อันสามตายหมดเลย
อ้าวเชี่ยอะไรวะ
ผมตาย
จีไอ้บ้านนั่นน่ะ
เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ พอกูเช็คท่อไม่เจอ
เป็น timing ที่แย่สุดๆเลยครับ เพราะน้องชายผมน้องซาโบไปเช็คในท่อแล้วก็ไม่เจอใครครับจนเรากลับบ้านกันเนี่ย แล้วผมไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นพวกไหน มันไม่มีชื่อผมดันตายเพราะว่าจมน้ำตาย มีหรือว่าผมจะยอมแบบเฮ้ยพักก่อนไม่ใช่ครับ บ้านแรกเลยที่ผมสงสัยเนี่ยมันคือบ้านตรงนี้ฮะมันเป็นบ้านตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นบ้านหลังที่แบบว่าย้ายมาปลูกครับผมคิดว่าเป็นบ้านหลังนี้ครับแต่หลังเนี้ยไม่น่าใช่เพราะว่าหลังเนี้ยแม่งแตกไปแล้วยังดีนะครับที่เรายังเหลือเรือเล็กเนี่ยเอาไปเติมและเหตุการณ์ตอนนั้นคือแม่งโบ๊ะบะมากครับผมดันเจอบอลลูนอยู่ลำหนึ่งอะบอลลูนนี่มันก็ขับไปไม่รู้ไปไหนแหละ
ยี่มีบอลลูนไปเลยเหรอบอลลูนบ้านมันแน่นอนเลย
บ้านมันแหละ
ใช่ใช่นั่นแหละใช่เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นจากบ้านมัน
เฮียล็อกแต่แขนโอ้ย
มันยิง
เฮียสไนบอลลูน โอ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมึงโดนกระสุนไฟคือถ้ามันขับไปเฉยๆเนี่ยไม่ยิงอะไรผมก็ไม่อะไรนะมันดันเอา snipe ยิงผมเอา AK กาดบนบอลลูนเลยผมก็แบบเอ้ยมึงเอาเหรอวะ
นี่มาเลยวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็ววิ่งมา
เฮ้ย AK นั่นน่ะจึงทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเป็นบ้านตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันอยู่ข้างๆบ้านผมเนี่ยแหละครับบ้านหลังนี้เลยครับมันบ้านใหญ่พอสมควรคือบ้านเนี้ยมันย้ายมาจากข้างบนครับมันไม่ใช่บ้านหลังนี้นะฮะมันเป็นอีกแก๊งหนึ่งทีนี้ผมเลยคิดว่าถ้ามันมาเนี่ยมันน่าจะขับบอลลูนไปรับเพื่อนใช่ครับมันก็น่าจะมาฝั่งนี้แหละไม่น่าอ้อมมาฝั่งนี้หรอกทำให้ผมคิดว่าต้องไปดักมันบริเวณนี้แหละสีแดงที่ผมวงไว้ผมคาบกระสุนไฟรอเลยครับเตรียมยิงบอลลูน มันจะขึ้นฝั่งไหนได้วะหรือว่ามันอาจจะมาทางซัลเฟอร์คิวรี่วะ แบบไม่ผ่านบ้านเราเลยอะ W7 อะลอง ไปเดิน roam ดูปะ ผมวิ่งหาทั่วเลยครับบริเวณที่ผมสีแดงวงเนี่ยหาไม่เจอไม่มีบอลลูนไม่มีเรือลำไหนมาเลยผมก็เลยแบบโอ้โหแม่งเอ้ยสงสัยแม่งจะแบบกลับไปทางอื่นแล้วแหละก็ตอนนั้นก็เลยเซ็งๆกลับมาบ้านครับ
จากบ้านปะ
เฮ้ยมีฮออยู่บนบ้านเรา
บ้านไหนบ้านที่ผมอยู่เหรอ
มันขึ้นแล้วบ้านใหญ่บ้านใหญ่ ลงบ้านใหญ่ เฮ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ปืนมืดพอดี
ผมไม่ได้ไฟฉายมาด้วย
แกคิดว่าแกจะรอดจากสายตาเหยี่ยวแล้วครับมีน้องผมอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งคนครับสปอนจี้นั่งดูอยู่ครับแล้วก็เห็นบอลลูนน่ะลอยจาก oil rig กำลังมาเข้าฝั่งครับพวกผมเลยแบบว่าเตรียม M2 ชุดเต็มไปเลยครับพร้อมกระสุนไฟไป
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเลย
เดินทางไปด้วยความโมโหครับเพราะผมจัดชุดเต็ม AK พร้อมกระสุนไฟพร้อมเลยครับถ้าบินผ่านมาในระยะนี้ไม่น่ารอดครับเป็นภูเขาด้วย
เรามาไม่โง่อีก
มืดเลย
บอลลูนบอลลูนแล้วบอลลูนกลับมาทางเราเลย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ
เห็นแล้ว
เอานี่เอาไปอีกเอาไป
สเปรย์เราสเปรย์เราสเปรย์เลย
มายังอ่ะ
พี่ให้ไปแล้วอ่ะ
แล้วบอกนะ
ได้มาเท่าไหร่
พร้อมแล้วบอก
เออนั่นแหละ
พร้อมแล้วบอก
ไม่รู้ไฟปะไม่มีนะ
มีผม
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
มีแค่นิดเดียวมีแค่นิดเดียว
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ที่เหลือเอาธรรมดายิงรออีกนิ่งอีกนิ่งอย่าเพิ่งยิงนะนิ่งนิ่งนิ่งก้มหัวไว้ ก้มหัวไว้ก้มหัวไว้รอ
ก้มหัวไว้ก้มหัวไว้พี่ก้มหัวไว้
อย่าเปิดเลเซอร์อย่าเปิดเลเซอร์ปิดไฟทุกอย่างอยู่บนเขาไว้
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ
รออีกนิดนึง
ให้ยิงตรงไหนตรงใบมาเลยปะยิงตรงอ้วนมันอะ
ยิงตรงอ้วนมันอะ
เอายัง
เตรียมนะเตรียมนะ1 2 3ไป
ยังโดนเลย
ยิงให้คนยิงให้ตายสวยไอ้สัตว์ไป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 เปิดไฟเปิดไฟ <laughs> ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดขับบอลลูนขับได้ครับแต่ถ้าขับตัวผมอยู่ผมขับไม่ได้ครับผมวางแผนไว้แล้วรีบเอาของกลับด่วนๆรีบเอาของกลับด่วนๆ
เก็บไปหมดเก็บไปหมด
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอ้ยเฮียจีจีโดนไปผมได้ของทุกอย่างคืนหมดเลยครับชุดเหลือง2 3แถวปืนชุดเต็ม อิ่ม
เต็มตัวเลย
โยนโยนโยนอะไรกันดีวะ
หลังจากที่เราได้ของทั้งหมดนี่นะครับแล้วก็บอกให้น้องผมเนี่ยวิ่งกลับบ้านเลยครับแล้วมันต้องมาฆ่าเราแน่และเป็นอย่างนั้นจริงๆครับมันก็ออกมา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวน้องตัวเดียว
ตาย
ตัวนึงข้างหลังตัวนึง มีข้างหลังตัวนึง
ตัวเดียว
ข้างหลังอยู่ตัวเดียวแล้ว
มันจะพลิกซ้ายมันจะพลิกซ้ายมันจะพลิกซ้าย ลอยมันมีปะวะเนี่ย
ถอยได้นะถอยได้นะ
เซิร์ฟเวอร์ปาก
บ้านดักไฟ
ขอบกูจัดจัด
ตายหนึ่ง
สวยพี่สวยสวยเดี๋ยวผมไปเกิดบ้านนู้นเดี๋ยวเข้าบ้านฆ่าตัวตายเกิดบ้านนู้น เดี๋ยว
ตายตัวหนึ่ง
สวย
ไฟนี้จบไปครับก็กลับบ้านเก็บของแบบ happy ending ครับแต่มันยังไม่จบนะสิครับเช้าวันต่อมาผมตื่นนอนแล้วก็ออกมาฟาร์มอะไรกันให้เรียบร้อยเนี่ยมีน้องนอกจากเชลกำลังเดินออกไปฟาร์มมันมีฮอใหญ่บินมาครับบินมาไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนั้นผมก็สงสัยว่าไม่ใช่ไป oil rig ด้วยหรือว่าจะมา raid บ้านเราแล้วน้องผมก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะมา raid ว่ะผมก็รีบกระโดดขึ้นบ้านเลยครับ
ไม่น่าผมเจอ
เฮ้ยมันถืออะไรมันถือแป้นมาสร้างแป้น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 เล่นเล่นจริงเล่นจริงเต็มเลยเต็มเลย
นี่ผมฝันไปหรือเปล่าครับเนี่ยบ้านเรากำลังโดน raid ใน445ล้านปีแต่ผมเดาว่าไม่ใช่บ้านตรงข้ามนั้นนะฮะ
เลี้ยวแมวคนไปอ่ะ เบรดแน่เลยว่ะพี่จ๋า
โอเคโอเค
เฮียบ้านโดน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 
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรามีบ้าน2หลังนะครับบ้านหลังเล็กนี่มีของทุกอย่างปืนเซ็ตกันพร้อมแต่บ้านใหญ่เราไม่มีอะไรเลยครับมันเอาบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
บ้านเล็กบ้านใหญ่พูดผิดบ้านใหญ่บ้าน
เชี่ย
ไม่ยิง
อ่ะเด็ด
เฮีย
มันทำบ้าน raid อยู่ feel ตอนนั้นคือผมแบบโคตรโลกครับเพราะเราไม่ได้โดน raid นานมากอะและตอนนั้นเรามีกันแค่3คนครับที่เหลือไม่อยู่เลยไปไหนก็ไม่รู้มีแค่บอลผมแล้วก็ปักกี้
วันนี้ปู ฟันเหรอ
ยิงแล้ว
มีเลย
เฮ้ยมันยิงบ้านเลยว่ะ
โอเค
กำลังขึ้นไป
เย้ย
โอ้ยเหี้ยตัดมาแล้ว
โอ้แม่ง
เดี๋ยวกูเล่นล่างนะพี่ ไอ้เหี้ยเต็มไม่มีรู้เก็บของอ่ะไอ้เหี้ยมีแต่หมวก
แม่งเอ้ย
มาลงมาตัวน้องมาดิ
เอ้ยมาโดนเหรอ
เออ
มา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 
ยิงอยู่เร็วๆมาตายเยอะ เล่นล่างเลยรอซิวรอซิวใช่ปะ ช่วยก่อน
ปืนดับป้อมปืนดับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ผมว่าแตกแน่เลย
แล้วแต่แต่วะ
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะฟังพี่
เฮ้ยเหี้ยแม่งโดดเข้ามาดูไอ้เหี้ยใช้เลย
ฟักไอ้เหี้ย
สับปะรดไอ้เหี้ย ผมนะ
พี่ซิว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 
เอาไป ผมเอาเซตก่อนแป๊บนึง
ทีโฟทีโฟแปะ แปะแล้วไอ้เหี้ย ขวาขวา
โหเสร็จตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่โดนเลยโดนเลยโดนเลย
เออบ้านโดนบ้านโดน มาแล้วเข้ามาแล้ว
อะไรตายเลยตายเลย
ตายอีก
สวยสวยสวย ปั๊มน้ำอ่ะห้องปั๊มน้ำห้องปั๊มน้ำห้องปั๊มน้ำซ้ายมือ
ผมอุดแล้ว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 
เฮ้ย
บูทหน่อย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 
ไม่ผมจะดึงปืนอยู่แล้วนะ
เฮ้ยเงียบก่อน
เฮ้ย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 เพิ่ง
โอ้ย
พี่ขึ้นมาชั้นบนสุดไม่เห็น M2
ได้เคมได้เคมเล่นให้ไล่ยิงให้ไอ้พวกล่างอ่ะ
โอ้โหมันกูผิด
ไอ้เหี้ยสิวบ้านไม้ เลทเสร็จนะครับพวกผมแฟ้ภัยนะพวกผมกันบ้านไม่ได้นะครับแต่มันไม่ได้ของอะไรเราไปเยอะครับเพราะว่าของจริงๆเนี่ยเราอยู่บ้านหลังแรกครับบ้านตั้งแต่ก่อนก่อสร้างเลยทำให้บ้านนั้นเนี่ยมีของนิดหน่อยครับถ้าใครอยากให้ผมเอาคืนเนี่ยช่วยกันเม้นเยอะๆเลยครับเพราะผมรู้ว่ามันเป็นแก๊งไหนปักเดินนี่ปักปักเดินนี่ปักติดอะไรอะ
เออเดี๋ยวต้อง
ยิงเลยพี่ยิงผมเร็วค้างค้างมากยิงเลยพี่ยิงผมเร็วค้างค้างมาก
ไอ้เหี้ยสิวบ้านไม้ เลทเสร็จนะครับพวกผมแฟ้ภัยนะพวกผมกันบ้านไม่ได้นะครับแต่มันไม่ได้ของอะไรเราไปเยอะครับเพราะว่าของจริงๆเนี่ยเราอยู่บ้านหลังแรกครับบ้านตั้งแต่ก่อนก่อสร้างเลยทำให้บ้านนั้นเนี่ยมีของนิดหน่อยครับถ้าใครอยากให้ผมเอาคืนเนี่ยช่วยกันเม้นเยอะๆเลยครับเพราะผมรู้ว่ามันเป็นแก๊งไหนปักเดินนี่ปักปักเดินนี่ปักติดอะไรอะ
Pretty Carolina, oh, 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 Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings.